สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว 16 เพชรนะครับวันนี้ผมจะสุ่มเพชรเว็บนี้เลย 24 Store นะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook ก่อนเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปแจ้งโอน True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ
Okay.
เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่ได้จากใบเสร็จมากรอกลงในเลขอ้างอิงเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันการทำรายการได้เลยนะครับ เงินก็จะเข้าภายในบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เลยก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเครดิต50 บาทผมเติมไป50 บาทเองเนาะวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมี lucky spin แล้วก็โยกสล็อตโยกสล็อต2อันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกสล็อตอันที่3นะครับกดเข้าไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่50เครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมด5ครั้งเลยเดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยครับ ไปครับ มาไหม ผมอยากได้เพชรอ่ะเอ้า แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยเลยกาลีน่า 1,500 เชล อ๋อช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิ ครั้งละ10เครดิตเองนะครับ ครั้งที่2โอ้ครั้งที่2ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครั้งที่2เสียใจด้วยครั้งที่3จะได้ไหมครั้งที่3ยังไง เฮ้ย 1,500 เชลอีก มาครั้งที่4ครั้งที่4ผมสุ่มไป5ครั้งเลยละกันวันนี้ผมเติมมา50เครดิตโอ้ไม่ได้ละ ไหนลองครั้งที่5ดิอีกรอบนึงครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย โอ้ไม่ได้ละ ผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละ กดต่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลย นี่เลยครับเลข น่าจะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ทำการเติมเลยละกัน ตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของ Free Fire นะครับ นี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ ปึ๊บ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหเพชรในตัวผมมี 7,412 เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่50เองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ24 Store ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ24 Store นะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟมาไทยครับนะครับวันนี้ผมก็อยู่ในชุดนี่เลยซีไซแองเจิลแต่ไม่เต็มชุดนะครับเพราะว่าใส่เกาะทองกับหัวสีฟ้ามาด้วยจะได้หล่อเท่ไงนี่ดูชื่อผมด้วยราชาหล่อเกิน หล่อเกินไม่ใช่ราชาหล่อเท่นะราชาหล่อเกินในหน้ากิจกรรมเทพบุตรซัมเมอร์นะครับสำหรับใครที่เล่นก็น่าจะรู้กิจกรรมนี้อยู่แล้วก็คือสุ่มของรางวัลเพื่อจะได้รับเป็นโทเค็นสีม่วงนี้ก็พอได้ครบ5อันก็จะได้รับชุดนะครับสุ่ม1ครั้งก็เป็น25 diamond แล้วก็5ครั้งก็จะเป็น100 diamond นะครับผมก็สุ่มจนได้ไอ้ไม้พายนี้มาด้วยเพราะผมอยากได้ไม้พายไม้พายนี่ออกค่อนข้างที่จะยากนะครับส่วนชุดนี้ก็ผมหมดไปแค่ 2,300 เพชรเองโอเควันนี้ผมก็นี่แหละอย่างที่รู้ๆกันครับสัปดาห์หนึ่งจะมาครั้งหนึ่งสำหรับการสุ่มเลขห้องนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเลขห้องนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงผมก็จะเอาไปเป็นแพนด้านะครับนี่เป็นไงใส่แว่นเก็บทรง เหมือนเจ้านายไงเจ้านายก็ใส่แว่นเก็บทรงเอาไม้พายไปด้วยจะได้เท่ๆแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นราชาหล่อเกินแล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์หมดแล้วนะครับโอเคประมาณนี้เลยแล้วกันท่าที่ผมจะเอาไปก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน โอเคยังไงถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟมาไทยก็ได้นะครับยังไงถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อุ้ย พี่ครับพี่ที่เล่นตัวละครโมโคครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
นอนเล่นเกมครับผม
พี่เปิดเรื่องห้องรอผมปะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้
นี่ใช่หรือเปล่าแบบรู้ ว่าจะมีราชาหล่อเกินสุ่มเลขห้องเข้ามาใช่ไหมก็เลยแบบเปิดเลขห้องรอเลยละกันเอ้ยราชาหล่อเกินจะสุ่มเลขห้องวันนี้
โอ
เดี๋ยวเปิดเลข้ห้องรอเลยละกัน
เหมือนเห็นพี่ใน TikTok บอกครับ
ราชาหล่อเกินใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจำไม่ได้
แล้วพี่ รู้จักผมไหมเนี่ยราชาหล่อเกิน
ไม่รู้
จบแล้วเสียใจว่ะพี่ไม่รู้จักผมได้ไงเนี่ยแล้วพี่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ขอโทษชื่อ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไอวอครับ
ฮะ
ชื่อไอวอ
ไอวอไอที่มันเป็นก้อนขาวๆนั่นปะ
ครับ แมนไอวอ
อ๋อแล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ17ครับ
เฮ้ยเท่ากันกับผมเลยเฮ้ยมีราชาพนมเปญด้วยโคตรเอาเป็นไงมีราชาหล่อเกินก็ต้องมีราชาพนมเปญ เป็นไงเท่ไหมพี่
อะไรชอบพนมเปญเออพอดีผมชอบแย่งซีนนะครับชอบเด่นผมจะไม่ผมยิงผมจะไม่เต้นตามพวกคุณ
พี่เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
แล้วแต่อยากให้เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงอยากให้เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชาย
เสียงเขาเหมือนผู้ชายมาก
ใช่เสียงเขาเหมือนแฟนผมเลย
คือเสียงทองอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เสียงเขาเหมือนผู้หญิง
บ้าบอ
ใช่
เขาเขินนะตัวเอง
<laughs> เกิดเลยล่ะครับ
อะหมายถึงสาวสาวบอกว่าสาวสาวบอกว่าเสียงเราเหมือนผู้ชาย
เสียงเขาเท่
เสียงพี่เหมือนแฟนผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะในนี้
ใช่ไหมพี่ไอวอ <laughs> พี่เป็นเพื่อนกันเหรอครับ
ไม่ครับไม่รู้จักใครเลยเนี่ยในตี้ก็คือแบบมายืนงงๆยืนโง่ๆเออเอออยู่ตรงนี้
อ๋อ
ไม่รู้จักค่ะ
อยู่ดีๆก็เข้ามาว่างั้น
เดี๋ยวก็ไม่รู้จักกัน
ครับ ไม่รู้จักสักคนเลยครับ
แล้วเสียงพี่อีกคนนึงพี่คนไหนเนี่ยราชาพนมเปญหรือว่าพี่อสูรน้อยเนี่ย
เข้ามาในห้องเลยวะ
ฮะเสียงพี่คนไหนกันแน่เนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
สุ่มมาค่ะคือเข้ามาในนี้ง่วงนอนเลย
พี่อสูรน้อยหรือว่าพี่ราชาพนมเปญเสียงนั้นมาจากไหน
สวัสดีพี่น้องประชาชนนะ
เฮ้ย
คือ
เสียง
เข้ามา
<laughs> เสียงโคตรเหมือน เสียง
ฮัลโหลใครอ่ะขอเตะได้ไหมอ่ะไอ้ยคนไหนวะ
ผมไม่หานนะผมไม่หาน
เออ
เดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งนะ
พี่จับไป
อ่ะไปอ่ากูเจอตัวเละคนนี้ใช่ไหมที่เปิดเสียงลุงเมื่อกี้
ไปละ คนนี้แน่เลยราชาพนมเปญ พี่จับไป
ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่
ปรับ ทัศนคติไหมเนี่ย
ฮัลโหล
คือว่ากดยกเลิกไว้กันก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมือลั่นนะฮัลโหล
ผม
อะไรนะครับ
ฮัลโหลแต่ละคนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอายุ17เท่าพี่ไอวอจริงผมก็ชอบพี่เขาแหละแต่ไม่รู้พี่เขาชอบผมไหม
เอ้าทำไมเรียกพี่อ่ะก็อายุเท่ากัน
พูดเล่นแต่เขินจริงนะครับผมฮัลโหล
อายุเท่ากันไม่ใช่หรอ
เอาไป
ไม่ก็ ให้
มีคนอายุเยอะไหมอะ
เขาเป็นพี่ผมไง
เดี๋ยวเป็นคนแก่ให้ก็ได้ผมอายุ20
20
หรือว่าเราจะแก่กว่าทุกคนเลยอะ
อายุ20
ถ้าผมก็ประมาณ50-60นะ
เอา
ขอแย่งซีนหน่อย
อ่ะท่านี้แหละเท่เนี่ยท่านี้
ตาดำ อ๋อ มัน มันบ่เท่เนาะ
เท่
บ่
เราว่าเราน่าจะอายุแก่กว่าทุกคน
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
21ค่ะ
21ไม่เป็นไรผมไม่พา
โอ้ น่ารักอายุน่าเอ็นดู
ผมไม่พากหรอกผู้เยาว์ผมจะพากผู้ใหญ่นี่แหละตอนเนี้ย
เอ๊ะ
<laughs>
เออ
ไม่มีท่าตรง
ผมมีแต่ท่านี้อ่ะ
โอ้เกิน
เฮ้ยพี่ทำไมพี่มาเอ็ดในห้องผมเราเล่นแซวแซว
เกินไป
ราชาหล่อเกินไงถ้าพี่เรียกราชาหล่อเกินไม่ได้นะพี่ต้องแบบเกินเนี่ย
พี่ กดขอโทษกดผิดจะกดส่องประวัติเฉยๆไม่ได้จะกดแชท
มาส่องหัวใจผมไหมล่ะ พี่ไอวอ
แต่นี่อึดอัดอะดิมันเยอะเกิน
โอ้เกินมีพี่คนเดียวในนั้นน่ะเฮ้ย
ราชาหล่อเกินอายุ17ใช่ปะ
<laughs> ใช่ครับแล้วพี่อายุเท่าไหร่
ไม่เชื่อหรอก
ฮัลโหลอายุ17จริงอ่ะ
ผมให้สองคนเลยพี่ผู้หญิงอ่ะผมให้สองคนเลยเพราะว่าหัวใจมีสี่ห้องไงก็คนละห้อง
ทำไม กระทืบเนี่ยเหรอ
<laughs> โอ้ไม่ใช่ ผมให้คนละห้องเลยไงสี่ห้องหัวใจอ่ะ
โอ้ยให้ไปกี่คนแล้วก็ไม่รู้
<laughs> เอา
น้องน้อง
เอาจริงอะเนี่ย
เออน้องไอ้บอ
เอาเล่นๆครับ
คือ
เฮ้ยกดผิด
ไม่เชื่อหรอกนะว่าจะมีแบบอายุ17ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้โหไม่เชื่อได้ไงผมเนี่ยอายุ17
ฟังเสียง
เสียงเหมือนแบบ9 20อย่างนี้ราชาโลเกินอ่ะ
ประมาณ
ราชาหล่อเกิน
ไม่ 22ก็ 23
แล้วผม หล่อไหมครับ
อะไรนะ
แล้วผมหล่อไหมครับ
ไม่รู้ไม่เห็นเนาะ
เอ้ย
ไม่
ไม่หมายถึงในเกมอะหมายถึงในเกมอะในเกมหล่อไหมครับ
ไม่ อ๋อมีจะหลอกกว่านี้ถ้าไม่ปักธงแอคใส่เมื่อกี้เนี้ย
เกือบจะดี
กดผิดอ่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
ได้ได้ได้โอเคแล้วกัน
โอเคครับพี่รักแล้วชื่อพี่ชอบจริงปะเนี่ยพี่ไอวอ
เฮ้ยชอบ
เฮ้ยผมก็ชอบพี่นะ
คะอะไรกันครับนี่อย่าพูดเล่นบ่อยครับพอดีผมเขินจริง
จุย มีเฟซไหมครับอยากได้เฟซอ่ะ
นี่ครับ
จะได้ทักไปคุยกับแฟนอะไรเงี้ย
ขอติ๊ก ให้ทำปะ
TikTok TikTok ทำครับ search ไปเลยครับราชาหล่อเกิน
ขอชื่อ โอ้คือภาษาไทยเลยใช่ปะไม่มีสโลงสเลสอะไรใช่ไหมโอเคพี่เดี๋ยวไปติดตาม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับขอเฟซหน่อยได้ไหมครับ ใน TikTok นะราชาหล่อเกิน
ราชาหล่อเกิน
ใช่ครับ
เหมือน
ไม่มีเลขเจ็ดข้างบนใช่ปะคะแบบหล่อเกินอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่มีครับชื่อมันตั้งไม่พออะแต่ต้องเรียกอย่างนั้นครับราชาหล่อเกิน
อ่า
ใช่ครับขอเฟซหนะครับ
แจกแล้วครับเอาลงช่องด้วยก็ได้ครับ
ได้ครับขอพี่คนหนึ่งเลยพี่ผู้ชายก็ได้เอามาทั้งหมดเลยทั้งนั้นพี่ชื่อตู่ใช่ไหมครับพี่ราชาพนมเปลว
อยากดัง เฮ้ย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 เบาได้เบากูคนนึงเลยเตะออกเลยนะ
<laughs> เอ้ยใจเย็นพี่ เสียงพี่โคตรเหมือนอ่ะ
สวัสดี ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
โคตรเหมือนอ่ะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนนะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่อุ้ยอุ้ยกูเตะอยู่ใกล้มือมากเลยนะหนู
เป็นยังไงกันบ้างได้หรือยังเงินประชารัฐแจกนะ
เอ้ย
โอ้ก็เกิน
คนละครึ่งกับผมก็ได้นะ
เฮ้ยได้อยู่
FC ครับ FC
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
เครียดว่ะ
ไหนเฟซน่ะผมอยากได้เฟซอีก2คนน่ะจะได้แจกวาร์ปเลย
อีกสองคนนะโหลอสูรแล้วเขาจำชื่อเฟซตัวเองไม่ได้แน่เลยอะออกไปหา
ไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้อยู่
พี่อายุ21จริงเหรอ
จริงๆเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาด้วยเหรอ
เอา
เอาแจกแจกเขาไม่เอาเราก็เอา
อย่าตกใจนะ
ความสาวขอให้บอกราชาหล่อเกินร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เพลงเหรอได้ครับ
ใช่ใช่
เพลงเดียวนะ
ใช่ได้ได้ได้
ร้องเลยนะทางนั้น
โอเค
1 2 3ช้าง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 น้องเคยเห็น้ช้างหรือ
โอ
โอ้
เปล่าช้างมันจะตัวไม่เบาพอได้ไหมครับ
ไอ้ที่ยาวๆเลยกว่างวง
นี่เป็นไงพี่ก็ร้องได้นี่หว่าเอา
เออ มีหูมีตาหำยาว
พี่ อสูรน้อยนี่ไม่มีหรอครับ
เอ้ฮัลโหลรอว้าเฟสชาวบ้านอยู่
รอว่าสาวๆหนุ่มๆอะไรเงี้ย
เอออยากได้แบบวาร์ปสาวขอวาร์ปหน่อยครับ
ให้ผมหรือเปล่าหัวใจอะให้ผมหรือเปล่าเมื่อกี้เฮ้ยนี่ไงพี่เขาให้มาละ
ใครเห็นใครเห็น ใครเห็นก็ให้หมดเลยเอ้ยกดแคปบทัดแม่อ้าวเครื่องโอ้โทรศัพท์หลอนแป๊ะ เรียบร้อยใช่ไหมเอาฮัลโหลลุงตู่
ครับผม
วาร์ปล่ะ
จะหลับแล้วครับพอดีช่วงนี้ออกงานบ่อย
วาร์ปล่ะเออเย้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 ดอกงานด้วย
ขอวาร์ปหน่อยครับ ลุง
ผมต้องให้ด้วยเหรอพี่
ใช่ดิฮัลโหลเขาแจกวาร์ปกันทั้งตี้คุณไม่แจกได้ไง
ใช่ใช่ โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับทุกคน
อ่า ครับผม
บ๊ายบายครับโอ้แต่ร้องเพลงกวนตีนชิบหายเลย
ครับ <laughs>
บ๊ายบายพี่เดี๋ยวไปติดตามครับผม
ครับผม ครับผมราชาหล่อเกินนะครับใน TikTok
ปักปักธงสักหนึ่งรอบก่อนออก
แน่ ไหนบอกว่าผมปักธงใส่หน้าแล้วไม่ชอบไง
ไป ไม่ชอบครับก็ให้ปักธงก่อนออกเลยจะได้หมั่นไส้ไปก่อน
อ๋อ <laughs> โอเคครับ
บ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวไปห้องต่อไปกันครับ
เอ้ยราชาหล่อเกิน
มีแค่เธอคนเดียวมีแค่พี่ผู้หญิงอะครับคนเดียว
ป๊าดแรงแกน แรงแกนวะ
พี่เหรอแรงแกนเฮ้ยเกิน
อุ้ยพี่แรงแกนเดี๋ยวก่อน เล่นยังไงให้เวล70ได้80
เล่นยังไงล่ะครับก็กดแรงหรือว่าโหมดทั่วไปแล้วก็ลงไปยิงครับ
หนูเวล77ยังไม่ทันเลย
เลเวลเท่าไหร่นะ
77
77อ๋อคนนี้เหรอใส่เสื้อแรงโก้เหรอโคตรเท่
ค่ะ
สมแล้วที่เป็นแฟนผม
โกเมียพี่ดาเดอร์
เฮ้ยไม่เป็นไรแอบแซบกันก็ได้
โอ้ <laughs>
แล้วเราชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
เออมันชื่ออะไรเดียไม่รู้อะ
คิดชื่ออีกแล้ว <laughs> ทำไมมีแต่คนคิดชื่อเนี่ย
ผมชื่อเลิฟลี่
เลิฟลี่โหโคตรเท่เลยพี่
ใช่ใช่
พี่อายุเท่าไหร่พี่เลิฟลี่
เฮ้ยอย่าเรียกพี่ผม20
20 ผม18เองครับ
ครับ ใช่เปล่าโอ้โหดูดิ
ใช่ครับเสียงผมมันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เสียงเงี้ยคนอายุ50
แล้ว
ไม่
แล้วพี่คนโอ้โหเกิน
50
แล้วพี่กระหล่ำชื่อว่าอะไรครับ
ชื่ออะไร ไม่รู้ดิ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อท้อหมดละท้อแล้วพี่รู้จักราชาหล่อเกินไหมครับ
รู้จักราชาเลย
ฮะรู้จักแต่รา
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the crowd.
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม กดผิดกดผิดเมื่อกี้ไปโดนประตูเฉยเลย เอาใหม่ครับ หนึ่งสองสาม เอาพี่เสื้อเหลืองไม่กดล่ะ
อ๋อลืม
อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกครับเฮ้ยหยอกหยอก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำลง TikTok เลย เราเล่นเราเล่น
ใช่ใช่ ราชาหล่อเกินครับ TikTok หนึ่งสองสาม เย็ด เท่เกิน
เอาที่ช่อง TikTok มาเดี๋ยวไปติดตาม
ราชาหล่อเกินครับ search ไปเลยครับราชาหล่อเกินก็เจอเลยครับ
โอเคเดี๋ยวไปติดตามให้
ใน TikTok อ่ะ
โอเคครับมี warp ไหมเนี่ยแต่ละคนเนี่ยผมอยากได้ warp อ่ะ
วาร์ปเหรอ
ใช่ครับ
ว่าเฟซหรือว่าอะไร
warp warp ไปห้องพี่ผู้
วาร์ป
ตอก
หญิงอะ warp เฟซ <laughs> หยอกหยอก warp เฟซครับส่งให้เลยครับส่งให้ในแชทข้อความทีมนะครับ
ไม่ให้อ่ะ
เอ้าทำไมอะ ฮะ มันใช่เหรอครับพี่
อันเนี้ยชื่อเฟซ
เอา
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ชื่อเฟซที่ของจริงชื่อเฟซจริงๆอันนี้ชื่อเฟซจริงๆไม่ได้โกหก
ไหนผมขอหาหน่อยแป๊บนึงนะเผื่อเจอ เฮ้ยเจอจริงเอ้า เจอจริงเหรอพี่
จริง ชื่อเฟซจริง
เกิน นึกว่าปั่นผม ของพี่ผู้หญิงล่ะ ทั้งสองคนเลย
ไม่ให้
เอ้า
แค่นั้นเอง
ไปแล้วนะ ไม่ให้ผมไปแล้วนะ
เอา
ไปจริงๆอะนะ
อียังวะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคนเดี๋ยวไปดูตรงแต้มก็ได้เดี๋ยวก็เผื่อเจอ
เอ้ย
ราชา หล่อเกิน
โอเคครับไปก่อนนะครับ
เอาไปละ
อ่าฝันดีล่วงหน้าครับ
รักทุกคนครับโดยเฉพาะผู้หญิง
คนค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปห้องต่อไป ฮันแน่พี่พลอยเปิดห้องรอผมเลยสิไม่เป็นไรผมก็แบบรอสุ่มในห้องหาพี่อยู่พอดีเลยอยู่ไหมเนี่ยสวัสดีครับเปิดไมค์แต่ไม่คุยด้วย
หึ
จะไปจริงๆอ่ะนะเอ้ยเปิดไมค์แล้วพี่พลอยครับ
อะไรนะ
ได้ยินผมไหม
ได้ยิน
อายุเท่าไหร่
อายุ18 ปี
18ผม17ผมเป็นน้องพี่ปีหนึ่งแต่ไม่เป็นไรอายุไม่สำคัญหรอกผมเป็นน้องพี่ปีหนึ่งอ่ะ
ใช่ ฮะ <laughs> ได้ยินเพื่อนพูดไหมจะรู้จักชื่อเราได้ไง
รู้สิก็เมื่อก่อนเราก็เคยเล่นด้วยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเอาดีตอนไหนอ่ะ
แล้วพี่จำผมได้ไหมเนี่ยราชาหล่อเกินผมชื่อตีไงที่พี่เรียกว่าตี
โอ้แรงอะไรวะโอ้โหเชี่ยแรงนี้กูไม่เคยเห็นเลย
พี่จำผมได้ไหมเนี่ยผมตี
อะไรนะ
อ่ะพี่จำได้ไหมที่เราเคยเล่นด้วยกันอ่ะเราเล่นดูโอด้วยกันบ่อยจะตาย
เฮ้ยมั่วปะเนี่ย
ไม่จริงๆตอนแรกที่เราจะแต่งงานกันแล้วพี่ก็หนีงานแต่งผมไปอ่ะ
หืม
แต่งงานในเกมอะแล้วพี่หนีงานแต่งผมไปพี่ก็หายไปเลย
ไม่ใช่มั้ง
ผมสารภาพรักกับพี่ตอนนั้นแต่พี่ก็ทิ้งผมทำไมจะไม่ใช่ไม่งั้นผมไม่สุ่มเลขห้องมาหาพี่หรอกผมจำพี่ได้ไงพี่พลอยตามหาพี่ตั้งนานจำผมได้ปะเนี่ยผมตีไงพี่จำไม่ได้เลยเหรอเสียใจว่ะพี่พลอยจำผมไม่ได้
เอ้ยไม่ มึงกี่ไหม เอ้ยเอาจริงๆรู้จักชื่อเราได้ไงเนี่ย
ก็ผมเคยเล่นกับพี่ไงผมไม่อะไรตี
ไม่ใช่มั้ง
พี่คิดดีๆพี่เคยเล่นกับคนชื่อตีไหม
ตีไหน
ตีซอยตันไง
ตี ตีไหนตี
มึก <laughs> เฮ้ยพี่พลอยเกินเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าพี่ลืมเรื่องความหลังของเราก็
โอ้
ผมก็ยอมรับมันแหละว่ามันแบบมันก็นานมาแล้วเนาะที่เราแบบไม่ได้เล่นด้วยกันแต่ผมก็ยังคิดถึงพี่นะพี่พลอย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วพี่ยังมีใจให้ผมอยู่ปะเนี่ย
เป็นคน เป็นคนเชียงใหม่เหรอ
ใช่ที่อ
คนเชียงใหม่แถวไหน
ยู่อำเภอเมือง
แล้วเธออยู่แถวไหน
แถวซอย7
ที่ไหน
ซอย7ในเมืองนั่นได้ไง
กูว่าไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ได้ไงก็ท้อมาพี่จำผมไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงตอนนี้ถึงพี่จะจำผมไม่ได้แต่ผมก็ยังรักพี่เหมือนเดิมนะพี่พลอย
お前はもう死んでいる。
รักนะครับ แล้วพี่เคยเลื่อน TikTok เจอราชาหล่อเกินไหมครับพี่พลอย
จะเล่นไหมเล่นไหม
ไม่อ่ะผมว่าจะพักแล้ว
อ๋อโอเคได้ได้
งั้นผมไปแล้วนะพี่พลอยอยากรักพี่เหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วนะไปแล้วนะพี่ไม่บอกรักผมเลยเหรอพี่ลืมผมแล้วแน่เลยพี่บอกรักตีหน่อย รักเหมือนกันครับ โอเคไม่เป็นไร เสียงไม่คือหูฟังอ่ะได้ยินข้างเดียวตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาพูดฝั่งนู้นหรือเปล่า
เพื่อนสุ่มเด็กห้องมา
ไม่พี่อะชวนผมมา
อ้าวเหรอชวนเหรอ
ใช่ก็พี่อยากบอกว่าอยากเล่นกับผมผมก็เข้ามานี่ไง
อ๋อยังแกนด้วย
ใช่พี่เฟยไหมเนี่ย
ไม่ใช่เองเข้ามาได้ไงนี่แหละเนี่ยคือประเด็น
ผมนึกว่าพี่เฟย
ไม่นี่เองเข้ามา
เห็นบอกว่า ตีตีตีมาเล่นกับพี่หน่อยผมก็เข้ามาผมกำลังจะบอกว่า
เอ้ย เองอะเองเข้ามาได้ไงก่อน
ผมจะไปเล่นโซน ก็พี่ชวนมาพี่อะชวนผมมาพี่เฟย
นี่ยังไม่เชิญใครเลย มั่วนี่ยังไม่เชิญใครมาเลย
เอ้า
ผิดคนแล้วครับผิดคนแล้ว
บอกไม่ชวนได้ไงก็พี่อะไรชวนผมมาพี่เฟย
นี่อยู่ เอ้ยนี่ไม่เชิญใครเลยนี่อยู่ห้องโง่โดยดูเพื่อนกันก็ยังไม่เป็นเลยเนี่ย
ก็พี่นี่แหละพี่เฟยผมเมื่อกี้ผมยอมรับมาเนี่ย
นี่ไม่ได้เชิญใครมาเลยจริงๆแล้วเนี่ย
บอกว่า ไอ้ตีไอ้ตีมาเล่นกับพี่หน่อยผมก็เข้ามาจะมาบอกพี่ไปเล่นโซนโอ้โหแล้วพี่พูดอย่างงี้
แล้วเนี่ยเองเข้ามาห้องนี้ได้ไงก่อนเพราะนี่ยังไม่มีนี่ไม่มีเองเป็นเพื่อนเราก็ไม่ได้เชิญเองด้วย
ไม่พี่อะชวนผม พี่ พี่อะชวนผมในเพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันน่ะแต่ยังไม่มีเป็นเพื่อนน่ะ
ไม่ได้เชิญ นี่เพิ่งรีเกมไปไม่มี
ไม่เพิ่งไปเล่น 4v4 จัดอันดับพี่บอกตีตีตีตาหน้าเล่นด้วยกันนะแล้วพี่ชวนผมมา
ไม่ คือนี่ไม่เล่นจากอันดับเลยนี่ลงแรงอย่างเดียวเองเข้ามา
เฮ้ยเออนั่นแหละลงแรง
ได้ไง
ลงแรงใหญ่นั่นแหละพี่บอกตีตีตีตาหน้าเล่นด้วยกันนะตาที่แล้วยังพูดด้วยกันอยู่เลย
มัวแล้ว คราวที่แล้วนี่เล่นเล่นกับเพื่อนอยู่เลยเนี่ยเล่นกับน้องอยู่เนี่ย
โอ้โหทำไมพี่พูดงี้เนี่ยพี่เฟย
เองเข้ามาได้ไงก่อนจริง
ก็พี่ชวนมาพี่ชวนจากทีมที่แล้ว
ๆไม่นี่ไม่ชวนใครเลย
ได้ไงอ่ะก็พี่แหละพี่เฟยพี่ชวนผมมา
ไม่มีเป็นเพื่อนเลย ไม่มีเป็นเพื่อนโดยเองอย่ามั่ว
แล้วพี่เฟย
เองอะไรของเองวะเนี่ยเราไม่มีเป็นเพื่อนอะเนี่ย
แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ยสรุป
ทำไมต้องบอกเองอะ เองจะปั่นไม่ได้นะนี่ประสาทหมุนติ้วแล้วนะ
แล้ว แล้วพี่รู้จักราชาหล่อเกินไหมครับ
เหมือนเคยเห็นอยู่อะ
Just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
อ๋อ
And
บอกอยู่เคยเห็นอยู่
เป็นไงเท่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ ปั่นอยู่เลย ใครวะ
ไม่ได้ปั่นพี่อะชื่อเฟย
มั่วแหละ
อยากมีเงินจักร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลังที่ให้เมียน้อยจักร้อยร้อยห่างมานั่งไว้ห่างจักร้อยร้อยคนอยากมีรถ จักร้อยร้อยคัน เติมน้ำมัน จักร้อยร้อยหน ที่ให้เมียน้อย
แล้วพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เป็นความสุข 19 ครับผม19
จักร้อยร้อย
มีเฟซป่ะ
เองฮะ
มีเฟซป่ะ
เก้าเป็นอะไรมี
ก็อยากคุยด้วย
อยากคุยด้วยอ่ะได้
อยากคุยด้วยกับพี่อะ
ได้ได้ได้
แล้วพี่มีแฟนยังครับเนี่ย
ได้ครับ
เฮ้ยก็ยังเหมือนกันเลย ดีเลยเฮ้ยพี่ส่งให้หน่อยนะจะได้หาเดี๋ยวทักไปคุยด้วยทั้งคืน
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับ แต่พี่นี่แหละพี่เฟยผมจำได้
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่เฟยไปเล่นด้วยกันนะครับ
โอเคครับครับ
รักนะครับพี่บอกรักผมหน่อยผมชื่อตี
เอารักตีนะครับ
โอ้ยรักเหมือนกันครับผ่านหลังมาเลยพี่อย่างเงี้ย
เออ
โอเคเดี๋ยวไปห้องต่อไปต่อเฮ้ยหล่อนะคนนี้ทำไปเล่นไปไม่เจอเลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย ผมละท้อ
โอ้โหเท่เกิน
อะไร
เท่เกินก็โดนเตะ
เสียงมึงโคตรดังเลยไอ้
ไม่รู้
แน่เปิดห้องรอผมมาดิ
กูไม่ปวดอ่ะ
ราชา หล่อเกินโอ้
ใครวะ ใครวะ
ก็ผมไงแฟนพี่พี่จำไม่ได้เหรอราชาหล่อเกิน
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยไอ้ดีใจด้วยแฟนมึงอุ้ยดีใจนะแต่งงานกันยังพ่อแม่อะไรเขาชื่ออะไรอย่างของมึงสมรสกันยังได้เงินกี่บาทแล้วอุ้ยดีจังเลยว่ะอุ้ยดีจังจัง
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ กำลังเข้าได้เข้าเข็ม
พี่ผม
กูไม่รู้จักเขากูไม่รู้จักเขาไอ้เหี้ยมึงนี่
มึงมึงนี่
อะไร
พี่
คนปั่นเจอกันไหมมึง
ไม่รู้จักได้ไง พี่
เสียง
ใครวะ
เหมือนในคลิปเลยอะ
คลิปอะไรอ่ะ
ราชาหล่อเกินใช่ไหมครับพี่
ชาหล่อเท่
ผมอะราชาหล่อเกิน
คือ
นี่อ่ะแค่หลอกเกิน
ผมไม่ใช่ราชาหล่อเท่
ไม่ไม่
ดิฉันนะ
ไม่จะ
ไอ้ฟังไอ้ไอ้มึงฟังกูก่อนไอ้มึงเป็นไงคนปั้นเจอคนปั้น
อะไร ไม่กูไม่รู้ว่าคนนี้ใครใครวะ
ก็แฟนพี่ไงพี่ไอซ์พี่จำไม่ได้เหรอ
โอ้โหพี่แกหนูอีก
โอ้ พี่
โอ้โห
พี่โอ้โหพี่ตลอดเลยพี่
ราชาหล่อเกินใช่ไหมครับ
อะไรอ่ะ
โอ้โหรา
คืออะไรวะ
ชาหล่อเท่
ก็ราชาหล่อเกินเนี่ยครับใน
พี่
TikTok
ขอแอดเป็นเพื่อนได้ไหมพี่พี่ครับ
คนไหนครับ
นี่ไงคนใส่ชุดสี
รับแล้วครับแต่ถ้าผมได้เป็นแฟนกับพี่ไอซ์ผมก็จะรับทุกคน
นี่ ครับของ
ไม่
เลย
พี่ปักธงไหนใช่ไหมค้รับพี่
ไม่รู
ปักธงผมไม่มีผมมีแต่ปักใจให้พี่ไอซ์อ่ะเอาไป
มาหากูอีกแล้ว
จริงๆผมก็รู้แหละพี่ครับผมจริงๆผมก็รู้แหละว่าพี่ไอซ์แบบเฮ้ยคนนี้แหละแฟนเขาผมก็เนียนตีเนียนมาไงก็เลยแบบเฮ้ยเข้ามาก็แบบ
พี่ผมดูคลิปพี่อยู่นะ
กูท้อ
<laughs> เฮ้ย อย่าท้อ
แฟนในอนาคต
ใช่ใช่ก็รู้เลยแบบคนนี้แหละแม่ของลูกอ่ะ
โอ้โหมีมสามไปแล้ว
ผมไม่พากหรอกผู้ใหญ่อ่ะผมพากผู้เยาว์นี่แหละ
พี่ทำคลิปใช่ไหมพี่
<laughs> ผมเหรอไม่ได้ถามผมเข้ามาหาพี่ไอซ์เนี่ย
ทำคลิป
โอ้โห
โอ้โหพี่ทำคลิปอยู่เลยพี่
แบบเข้ามาหาหวานใจของผมไงแบบยังอยู่ดีไหม
เดี๋ยวพี่อันนี้ใครอ่ะ
คนไหน
แบบ
เอาพี่ทำคลิปอยู่ไงไม่เคยดูเหรอ
ใช่ ราชาหล่อเกินอ่ะ
พี่ราชาเราเกินอ่ะ
หล่อเกินหล่อเกินครับพี่
คืออะไรวะ
ได้ แค่เสียงก็รู้แล้ว
ใช่ก็ผมนี่แหละราชาหล่อเกินอ่ะ
ก็ ได้ยินเสียงแววๆแต่ว่าเสียงแก่กว่านี้นิดนึง
โอ้โหพี่พูดงี้พี่
เขาชอบจีบ
<laughs>
เขาชอบจีบหญิงอะ
ไม่ผมไม่ชอบจีบหญิงผมชอบพี่ไอซ์พี่พูดผิดผมชอบพี่ไอซ์เนี่ยพี่ไอซ์ทอเนี่ย
เดี๋ยว อ่ะกูไม่คุยแล้วอ่ะพูดกันคุยกันเองนะคะคุยกันเองเลยอ่ะเอาที่สบายใจเลย
โอเคครับเดี๋ยว
พี่ปักตรงไหน
ผมไม่มีผมมีแต่ท่าเนี่ย
ไอ้บอดี้ครับมีก็ไอ้ขี้แต่บัฟฟาโลก็ไอ้มันมีแต่ควายและน้องอยากได้จะโตไอ้ฮักคักคักไอ้มักแท้ๆอย่าปล่อยให้ไอ้มันโนก็ไอ้บ่แม่นคนรวยเธอดอกโอตัดสิโอไอ้เห็นจังแม่นถึงใจคือมางามคักแต่นอขันเล่นเด็กน้อยหนึ่งเดียวบอกให้แม่ไปคอ
พี่ดูแรงดิ
ไอ้ละเจ้าให้แต่ว่านั้นยังบ่พอ
อะไร
ขาดต้องจะโกรธใจบอกให้แม่
เข้าไปดูแรงเขาดิ
เยสเยส
ใจบอก
แรงแกแล้วไงอ่ะ
ก็
แกแล้วไงโอ้โห
เล่นแกนนั่นแหละก็ไม่มีอะไรก็ผมเข้ามาหาหวานใจ
ไม่ถ้าแรงแก แรงแดงแล้วหญิงก็กูก็ด่ามาแหละ
เฮ้ย ผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ เออยังไม่ได้ปักธง what the fuck ห้องไหนล่ะ เออเหียบ เสียดายโอ้เสียดายอะไม่เป็นไรโอเคโอเคห้องที่แล้วก็ยืมห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคครับสำหรับใครที่ชอบแนวสุ่มเลขห้องก็ไว้สัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ซีโฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแนวสุ่มเลขห้องเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันแล้วทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปเถอะ ห้องสุดท้ายไม่ได้ปักธงก็เสียดาย ไปแล้ว
เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว